มาถึงช่วงรายงานพิเศษวันนี้ครับมีเรื่องราวของวงการสอยคิวของไทยเรามาฝากกันครับแม้ว่าแมนนครปฐมจะคว้าแชมป์สนุกเกอร์เยาวชนโลกมาครองได้สำเร็จครับทำให้มีนักสอยคิวไทยถึง สี่ คนได้ไปเล่นสนุกเกอร์อาชีพโลกในฤดูกาลหน้าแต่หลายฝ่ายก็ยังปรามาสว่านักสอยคิวชุดนี้จะล้มเหลวกลับมาเหมือนเดิมเป็นเพราะอะไรไปติดตามจากรายงานพิเศษกันครับ
ต้องยกให้เป็นปีทองของวงการสอยคิวบ้านเราที่ในฤดูกาลนี้สามารถคว้าแชมป์รายการใหญ่มาได้ถึง สาม รายการ เริ่มจากเดชวัฒน์พุ่มแจ้งหรือแจ็คสระบุรี คว้าแชมป์สมัครเล่นโลกที่ประเทศซีเรีย ตามมาด้วยภาสกรสุวรรณวัฒน์คว้าแชมป์เอเชียที่ประเทศอินเดีย ล่าสุดธนวัฒน์ธีรพงษ์ไพบูลย์หรือแมนนครปฐมดาวรุ่งจากจังหวัดนครปฐมเจ้าของสถิตินักสอยคิวอายุน้อยที่สุดที่ทำ maximum break ก็ไปสร้างชื่อด้วยการคว้าแชมป์สนุกเกอร์เยาวชนโลก อายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีที่ประเทศแคนาดามาได้อีกคน ทำให้ในฤดูกาลหน้าจะมีนักสนุกเกอร์ไทยถึง สี่ คนที่ได้สิทธิ์ไปแข่งขันสนุกเกอร์อาชีพโลก คือแมนนครปฐม แจ็คสระบุรี กรนครปฐม รวมถึงตองสิทธิ์ชอย รัชพลผู้อบอ้อม ที่ได้สิทธิพิเศษจากสมาคมสนุกเกอร์อาชีพโลก ซึ่งคิวทองศักดารัตนสุบรรณวิเคราะห์ว่าแมนนครปฐมน่าจะเป็นนักสอยคิวเพียงคนเดียวที่จะประสบความสำเร็จบนถนนสายนี้
เรื่องของการฟิตซ้อมเนี่ยเด็กคนนี้รับผิดชอบสูงมาก ในฤดูกาลหน้าเนี่ยที่เขาจะไปแข่งขันที่อังกฤษ ผมดูว่าเด็กคนนี้เนี่ยน่าจะทำได้ดี และปีหน้าเนี่ยเขาจะสนุกเกอร์โลกเขาจะปรับระบบใหม่ เอา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนไปเล่นอาชีพ อย่างน้อยผมคิดว่าแมนเนี่ยน่าจะติดอย่างน้อย เก้าสิบหก คนก่อนในปีแรกนะครับ ในปีแรกเนี่ย เก้าสิบหก คน หลังจากนั้นในปีต่อไปคิดว่าเขาน่าจะทำได้ดีต่ำกว่า หกสิบสี่ คน อันนี้เป็นความมั่นใจ
ก่อนหน้านี้สมาคมกีฬาบิลเลียดทุ่มเทงบประมาณส่วนใหญ่ให้กับตองสิทธิ์ชอย แต่ในช่วง สิบสองถึงสิบสาม ปีหลังจากตองเข้าสู่ช่วงขาลง จึงได้มีโครงการปั้นนักสอยคิวดาวรุ่ง ส่งไปฝึกซ้อมและแข่งขันที่ประเทศอังกฤษ โดยช่วงแรกมีกลุ่มนักธุรกิจที่มีใจรักให้การสนับสนุน ก่อนที่ในระยะหลังได้แสงโสมและกลุ่มบริษัทไทยเบฟเข้ามาเป็นสปอนเซอร์แต่เนื่องจากนักกีฬาล้มเหลวกลับมาชุดแล้วชุดเล่าทำให้แสงโสมประกาศถอนตัวจากการเป็นสปอนเซอร์ไปในที่สุด หากวิเคราะห์กันถึงปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักสอยคิวไทยไม่สามารถก้าวข้ามกำแพงความสำเร็จตามรอยตองสิทธิ์ชอย น่าจะมาจาก สาม ปัจจัยใหญ่ เริ่มจากตัวนักกีฬาเอง ในช่วงเยาวชนมีการพัฒนาที่ดีแต่เมื่อเข้ามาเก็บตัวทีมชาติห่างจากผู้ปกครอง เจอแสงสีสิ่งยั่วยวนทำให้เสียคนไปไม่น้อย ขณะที่การไปอยู่ต่างประเทศหลายคนมีปัญหาเรื่องของภาษาและเป็นโรคคิดถึงบ้าน ปัจจัยที่สองคือสมาคมกีฬาบิลเลียดซึ่งในช่วงแรกมุ่งเน้นไปที่ตัวของตองมากเกินไป นักสนุกเกอร์ยุคแรกๆที่ไปฝึกที่อังกฤษหลายคนมีอายุมากเกินไปขาดการพัฒนานักกีฬาในระดับเยาวชนทำให้นักกีฬาขาดช่วงไป ปัจจัยที่สามก็คือภาครัฐที่ปล่อยให้สมาคมกีฬาบิลเลียดซึ่งเป็นสมาคมเล็กๆต้องหางบประมาณปีละหลายล้านบาทเพื่อส่งนักกีฬาไปแข่งขันและจัดการแข่งขันเป็นประจำทุกปี ที่ผ่านมานักสอยคิวไทยโชคดีที่สามารถคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆทำให้ได้สิทธิ์ไปเล่นสนุกเกอร์อาชีพโลกอย่างต่อเนื่องซึ่งในช่วงที่มีโอกาสอย่างนี้หน่วยงานหลักอย่างสมาคมกีฬาบิลเลียดและภาครัฐบาลควรจะโหมเอาจริงเอาจังกับกีฬาสนุกเกอร์อาจเสนอเป็นวาระพิเศษทำโรดแมปเหมือนกับที่เคยทำให้เกิดกระแสฟุตบอลอาชีพมาแล้วแต่หากปล่อยไปอย่างนี้คนที่ทุ่มเทกับวงการก็มีแต่หมดทุนทรัพย์และเหนื่อยล้าเลิกลาไปทีละคนสองคน ความสำเร็จมีองค์ประกอบสำคัญคือโอกาสและความพร้อมเมื่อมีโอกาสแต่ไม่มีความพร้อมไม่รีบฉกฉวยโอกาสเอาไว้จะมาบ่นเสียดายเอาทีหลังคงไม่มีประโยชน์